ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง
มาลุ้นเลขหน้ากันค่ะท่านผู้ชม
หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หก รวมด้วยกันหกหลักก็ใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะเพื่อให้ลูกยางหมายเลขคละกัน และท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งจำนวน สองพัน รางวัลซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ
มาลุ้นกันค่ะ มาอ่าหวยดัง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
จะมาไหม ถ้าตามสูตรแล้วแปดมาค่ะท่านผู้ชม ถ้าตามสูตรแล้วแปดมา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
อ่าถ้าตามสูตรแปดมาจะมาแปดอย่างจะมาแปดสองแปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าค่ะถ้าตามสูตรค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ถ้า ถ้าจะลดดังกับลดแต้มก็จะเป็นสองเก้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
แล้วก็ ก็จะเป็นสองเก้า อ่าเจ็ดเก้าแล้วก็เป็น
เมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลข
หนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชม
เอฟซีซื้อบ่ได้หลายพี่น้อง
ตกลงในรองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลแก้วมาตกลง
เขาเจ้าซื้อบ่ได้เลยมันอั้นมันลุ้นกันพี่น้อง
ค่ะ
แสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
อ่าแมตตารุ่นค่ะแต่เพราะว่าแอดก็ เอาหลักแปดบ่ได้คือกัน <laughs> แอดบ่ได้คือกันค่ะ <laughs> แอดกับรุ่นซื่อๆค่ะ
ใช่มันลุ้นเฉยๆพี่น้องเพราะว่าจังไหน ลุ้นแนวทางว่าสิเขาบ่เท่านั้นล่ะพี่น้องเอฟ
แมนค่ะ
ซีทุกท่านเพราะว่าถามมาซื้อได้บ่ ได้นิดเล็กน้อย
บ่ได้เลยล่ะแอด
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ๆเลขหน้าสามตัวพี่น้อง
เลขที่ออก เก้าสี่สาม
เก้าสี่สามเก้ามาแล้วจ้ะท่านผู้ชม
เก้าสี่ สามฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เก้าสี่สามครับ
เลขที่ออกเก้าสี่สาม
เก้าสี่สามมาแล้ว
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เก้ามาแล้วเก้ามาแล้ว
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
แอดก็ซื้อลอตเตอรี่หลายได้หมดเลยค่ะ
โอ้โปรสิบแปดได้ครับ
เก้าสองไปแล้ว
สองเก้ากับไปอ่ะนี่พี่น้อง
เออ สองเก้า
โคตรให้สองเก้าหลายเด้
ว่าปูปูมาให้สร้างเด้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
อ่า
แล้วสามประตูผง
เก้าสองเจ็ดเพิ่นให้มาน่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
กำลังสร้างประตูโค้งกันพี่น้อง เอฟ ซี
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สาม
เขาให้เพื่อนได้ท้อเพื่อนได้สร้างประตูโค้ง
แมน
หลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
รุ่นหลายคนบ่ได้จะยังหัวใจไหวพี่น้อง ก็ต้องสุ่มอยู่ข้างล่างนะ
รุ่นหลายคนบ่ได้ค่ะ ซุ่ม <laughs> เพราะว่าบ่ได้ซื้อค่ะซื้อบ่ได้ มันมันหาลอตเตอรี่บ่ได้
อ๋อ
มันออกมาแล้วแอดอาจสิเยี่ยมเยี่ยมปล่อยก่อนเลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่
สี่ ห้าสี่ฟังอีกครั้งนะคะ
โอ้ยว่ามันซีสิมาบ่เนาะค่ะท่านผู้ชม
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสี่ห้าสี่
ว่ามันซีเพิ่นบ่เนาะค่ะสิมาเนาะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งจำนวนสองพันรางวัล
ผู้ใดก็เลี้ยงใส่แต่แปดเนาะบ่มีแล้วหาซีบ่ได้ซื้อ
แปดพันได้ได้ตัวอยู่พี่น้อง
เงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ
บอกแปดนะคะแล้วมีแต่กระตัวอยู่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
สี่ห้าสี่อันนี้ไม่แต่สี่สี่หก สี่ห้าสามห้าสี่สาม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
เอาอันนี้มันเลยสิรุ่นนี้รุ่น
จะใช้อุปกรณ์
บอ
มันจะหมาน
ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ห้าสามสี่ ห้าสามสี่
ไทยได้พี่น้องเลยไทยได้บ่เนี่ย
ให้มารูปติดแปดบอ ให้จะติดแปดบอ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่งซัน
ห้าเก้าหนึ่งฟังอีกครั้งนะคะ
เฮ้ยโอ้ยจะเอียงไม่อยู่บอกก่อนพี่น้องเก่าหนึ่ง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้ง
ห้าหนึ่งเก้า
ฮะ
เลขที่ออก
ห้าหนึ่งเก้าวันห้าเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
โอ้ยพี่น้อง
มิตรห้าเก้าหนึ่ง
ต่อไปท่าน
วันนี้ห้าเก้าหนึ่งไม่สองใบเพื่อนนะเอ้ย
กรรมการจะเสี่ยงหยิบ
นั่นเห็นป่ะพี่น้อง
ประจำหลักขึ้นมาใหม่
เนาะ
ไรออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เอามาโชว์จากคำนี้
โอ้ยแอดว่าได้โดนเลยพี่น้องแอดว่าได้ลอตเตอรี่โดนเลยพี่น้อง
บอกแล้วว่าเก้ามาเห็นไหม
นี่นี่พี่น้องห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่งอะได้สองใบค่ะท่านผู้ชม
ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งสาธุ
สาธุจะได้ลงประตูโค้งใจเพิ่นค่ะ
ออกรางวัลหลักที่สาม
ได้รับมาแล้วครับพี่น้องลอตเตอรี่มาแล้วสามใบ สองใบ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
สองใบค่ะ ห้าเก้าหนึ่งกับห้าหนึ่งเก้าเขาซื้อนั่นบ่
นี่นี่นี่พี่น้องอ่านนี่
หันละซ้ายหันละเทศหันละเฮ็ดหันละขึ้น
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เดี๋ยวจักหน้อยพอมาสามนาทีหนึ่ง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สาม
รับแล้วพี่น้อง
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
เอฟไม่ได้ลอตเตอรี่โดนเลยได้พี่น้องเงามานี่โดนแล้ว เข้ากระเป๋า
ค่ะ ห้าเก้าหนึ่งเนี่ยเนาะ
เออ
อ่ะเมืองไทยแล้วนะ วู้
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
ได้ลอตเตอรี่มาแล้วพี่น้องสองใบแล้วลุ้นกันพี่น้อง
ห้าสี่สี่
ห้าสี่สี่
ห้าสี่สี่แล้วพี่น้องว่าหันจะสี่สี่ห้า
ฟังอีกนะคะ
แม่โอ้มาได้ซื้อซีซีซื้อตั้งแต่แรกไงแหมห้าซีซี
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกห้าสี่สี่
เออ
เอาพี่น้องได้ลอตเตอรี่แล้วสองใบพี่น้องได้ลอตเตอรี่แล้วสองใ
เลขท้ายสามตัวออกไป
เดี๋ยว
บ
แล้วนะคะ
ตัวเดี๋ยวนะตัว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งจำนวนหนึ่งหมื่นรางวัลซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม ได้เลขท้ายแล้วค่ะเพราะว่ามักที่เก้าเพราะว่าเพิ่นมาบอกเก้าเนาะ เออเพิ่นมาบอกว่าพาไปบ้านเลขที่เก้าแอดก็เลยไปซื้อเก้าหนึ่งไปค่ะ
ห้าก็หนึ่งพี่น้อง
เอ่อแปดหนึ่งมันเต็มค่ะท่านผู้ชม แปดหนึ่งเต็มแอดก็เลยไปซื้อเอ่อเก้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ได้ห้าเก้าหนึ่งกะโอเคค่ะท่านผู้ชม
ได้รุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น
เพราะว่าซื้อเอ่อเขาเขาเล่นแปดบ่ได้เลยค่ะท่านผู้ชม
รุ่นรุ่นอีกพี่น้องรุ่นอีก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
รุ่นอีก รุ่นรุ่นพี่น้องมันต้องผมถือ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ
เจเอียงได้ไปเจเอียงได้มาแล้วพี่น้อง
ผู้ที่
สาธุ
สองใบ
ยืนประจำหลัก
สาธุ
หน่วยนะคะนายจักรทองทองเปาประธานนิติบุคคลอาคารชุดแฟลตคลองตันที่สิบสามสิบค่ะ
สา ธุ เล่นของนิดนึงค่ะ
ขอ
เล่นของนิดนึง
ผู้ที่ยืนประจำหลักสิบ
ขอเป็นสามเก้าพี่น้องขอเป็นสามเก้า
ประชาชน นายช่างระดับหนึ่งบริษัทถนนพัฒนาแห่งชาติจำกัดมหาชน
หรือว่ากระติดแปดมันจะหน่อย
ล่างนี่เขาเฮ็ดได้นี่มันเขาซื้อตั้งก่อนในสามเก้าเก้าสาม
นายนิวัฒน์เสนครามค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เออ
ลุ้นสองตัวครับพี่น้องครับ ไว้คือนั้นประกาศแต่พี่น้อง <laughs> จะหัวใจสิไว้
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สร้างประตูโค้งคน
สามประตูของครับพี่น้องสามประตูของครับ
ที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ศูนย์เก้าครับพี่น้องศูนย์เก้ามือเศร้าร้องไห้พี่น้อง
อ่า
เอฟซีทุกท่าน
อันนี้มันไปหลักสิบเลยค่ะศูนย์เก้า
ที่ออก ศูนย์เก้า
โอ้ย
เก้ายังติดอยู่ค่ะเก้าติดอยู่แต่ว่าติดไปอยู่หลักสิบค่ะท่านผู้ชม
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้าย
ชุดสร้างประตูโขงค่ะท่านผู้ชม
ชุดสร้างประตูโขงครับพี่น้องครับ
ครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
เก้าศูนย์เจ็ดชุดสร้างประตูโขง
มีหนึ่งรางวัล
พี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องได้ถึงน้ำมาท่าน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 มาเนาะพี่น้องเอฟซีเนาะ
เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
แอดลงคลิปไป มือเศร้านี่พี่น้องเก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์ค่ะชุดสร้างประตูโค้งอันนี้ให้มาก่อนเลยค่ะเก้านะแล้วเขาทายวิดีโอสดค่ะ
ไทย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
นี่พี่น้องนี่นี่นี่มีผู้ถือ
ค่ะชุดสร้างประตูโค้งค่ะท่านผู้ชมเก้าศูนย์ค่ะ
นี่พี่น้อง นี่พี่น้องมีผู้ถือน้ำมาเนาะโอ้พี่น้องนี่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 
โอ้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 ถึกหลายบ้านเขานะถึกหลาย
ชุดสร้างประตูโขงครับเลขทูบมือเศร้านี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ถูกยกหมู่บ้านครับพี่น้องถูกยกหมู่บ้านเลย
ถึกหลายบ้านเขาถึกหลาย ถูกยกหมู่บ้านเลยค่ะท่านผู้ชม
โอ้
ยกหมู่บ้านเลยค่ะ
ที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะเมื่อ
แต่ว่าเพิ่นแยกบนแยกล่างนะเขาจะแยกเพิ่นแยกบนเป็นแปด
ค่ะแยกบนแยกล่างค่ะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอล
ล่างส่วนหลายจะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหก
ค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูก
มาค่ะ หนึ่งเก้าหกค่ะ
หนึ่งเก้าหกครับ
ยางหมายเลขประจำหลัก
แต่ว่ามันไปออกหลักหน่วยค่ะ
ชุดล่าง
เป็นหลักหน่วย มันออกศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ได้หมายเลขสอง
อ่าของเขาคันเป็นออกเก้าศูนย์จังไว้เขาสิตรงค่ะท่านผู้ชม
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
ส่วน
นายวรวิทย์ยอแสงผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
มาเต็มๆค่ะ
เด่นล่างครับ
ความมั่นคงภายใน
เด่นล่างค่ะแอดบอกแล้วว่ามันมาด้วยกันได้งวดก่อนมันมาที่หนึ่งหกค่ะ
กรมการปกครอง จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
มันมาที่หนึ่งหก หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันงวดนี้มาเก้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
เออ
มาเต็มค่ะ มาเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม
เด่นล่างครับพี่น้องมาเต็มครับพี่น้อง
เลขล่างค่ะท่านผู้ชม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
ชัยโย
ท่านประธานกรรมการ
โล่งแล้วพี่น้องโล่งแล้วโล่งแล้วพี่น้องโล่งแล้ว
ได้หมายเลขหก
อ่าถ้าออกเก้าหนึ่งอ่า
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสำนักบัญชีและการคลังนางสาวพรเพ็ญอินประภัยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
โอ้ยลอตเตอรี่เนี่ยค่ะสุดยอด เด่นล่างแอดบอกว่า อ่ามันมาเก้าศูนย์หนึ่ง มันมามีสิทธิ์มาด้วยกันได้เพราะว่างวดก่อนมันมาที่เอ่อหกหนึ่งค่ะ มันมาที่หกหนึ่งงวดนี้มาเก้าศูนย์หนึ่ง มาที่เก้าศูนย์หนึ่งมันมีสิทธิ์กอดคอกันมาได้ค่ะมาออกที่เก้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
มาตรงค่ะ
เก้าศูนย์มาแล้วพี่น้องเก้าศูนย์โอ้ดีใจน้ำ
ได้หมายเลขสิบ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
พี่น้องแค่บ้าน เบิดหมู่บ้านพี่น้อง
นายจักรพรทอง
หมดหมู่บ้าน
เอฟซี
เปาประธานนิติบุคคลอาคารชุดแพลตฟอร์ม
เลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นสร้างประตูโขง
รวยยก
เอ่อ
จันทร์ที่สามสิบ
หมู่บ้าน
แต่บ้าน
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
แอดลงคลิปไปบางสามมื้อขึ้นหลังเนาะ สามวันขึ้นหลังค่ะเพราะว่าอ่าปูสิบแปดล้านแล้วให้สร้างประตูโค้งมาที่เก้าศูนย์เจ็ด เก้าสองเจ็ด
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ
ตัดเล่นเอาแล้วว่า ชุดสร้างประตูโค้งก็เข้าเต็มเต็มทั้ง
สำหรับกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
ไปธนาคาร อ่าทั้งมารัฐบาลค่ะท่านผู้ชม
ได้แก่กรรมการหมายเลขสาม
มาพี่น้องมาลุ้นบนตรงๆไม่ต้องกลับของเจเอียงครับ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะนาย
ค่ะ
ที่นี่
วิชัยรุจิธรรมกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทบุญพันพัฒนาจำกัดจะเป็นผู้ยกคันโยกเปิดช่องลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
บนมันจะมาไหมมาแปดหรือจะมาเก้าค่ะ โอ้ ผู้สิบแปดล้านน่ะเตรียมตัวไปหาเราด้วย
อ๋อ อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าครับพี่น้องครับ
ประจำหลักพันนะคะ
เราอยู่มาได้แล้ว
ปูสิบแปดล้านอยู่ไม่ได้แล้วครับพี่น้อง
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
ผู้สิบแปดล้านอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ ชุดสร้างประตูโขงค่ะ
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
โอ้น่าจะออกเก้าศูนย์นะ
แสดงหมาย
ชื่อโค้งสุดท้ายตั้งหากเลยค่ะ
เลขให้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
นี่เขาซื้อเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
แอดซื้อเก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งค่ะ
เจ๊ยังเพิ่นไปได้เลขทูบน้ำได้พี่น้องมันตรงกันเลยฟาด
รางวัลที่หนึ่ง
ตรงกับเลขทูปค่ะ
ต่ำหล่น
กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้า
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มาค่ะมาร่วมกันค่ะ
ร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามหนีแล้วหนีแล้ว
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสามศูนย์ศูนย์หกสาม
ฟังอีกครั้งนะคะ
เข้า
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อย
เสร็จละ
ศูนย์หกสามพี่น้องศูนย์หกสาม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 
ที่ เจ็ด ศูนย์หกสาม
ตามมากระแส
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวน
หกสามส่งสวนกระแสครับพี่น้องเอฟซี
ค่ะ
สองรางวัล
ทุกท่านครับสวนกระแส
สามเก้าค่ะมาที่หก
รางวัลได้แก่หมายเลข
ค่ะแอดบอกว่ามันเป็นอ่าเลข
ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสอง
กลับกันได้ค่ะ เพราะว่า
หกศูนย์เจ็ด
อ่าสามกับแปดมันเป็นเลขตัวเดียวกันค่ะ
ศูนย์หกสอง
มันเป็นแปดเก้าแต่มันมันมาเป็นแปดสามค่ะท่านผู้ชม
และ หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสี่
ค่ะ
หกศูนย์เจ็ด
สวนกระแสพี่น้องอยู่ในไร่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านส่งลงไร่ครับพี่น้อง
ศูนย์หกสาม
รางวัลที่หนึ่งที่
เป็นไงค่ะท่านผู้ชม
โอ้ดีใจน้ำครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อ่า ขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่า แปดแอดบอกแล้วว่ามันดังเกิน แอดหาไม่ได้ดอกค่ะแอดแอดรุ่นเฉยๆบนน่ะแอดรุ่นเฉยๆเพราะว่าแอดซื้อตาราง มันลุ้นไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมันดังมันไม่มีคน เอาให้เฮาค่ะท่านผู้ชม มันมีคนเอาให้เฮา
มันดังเกินพี่น้องมันดังเกิน
ค่ะดังเกินจริงๆค่ะท่านผู้ชม
มันดังเกินพี่น้อง
อ่า โอ้ย กะว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ค่ะท่านผู้ชม ซื้อซื้อเก้าสามค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาล่างเป็นเก้าเก้าสามเนาะเขาไปซื้อหกสามน้ำ
ล่าง แมน
ค่ะท่านผู้ชม
ชุดสวนกระแสพี่น้องเอฟซี
ค่ะซื้อสองกระแส อ่า มันหลุดไปค่ะหลุดหลุดหลุดเพราะความดังค่ะบนหลุดเพราะความดังแต่ว่าล่าง
เอาเดี๋ยวอย่างไปต่อครับพี่น้อง
มาเต็มๆค่ะ <laughs> ไปต่อรอแป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> รอแป๊บหนึ่งค่ะเอ่อเดี๋ยวแอดจะให้ไปก้อนโมเลยค่ะเยี่ยมๆไว้เดี๋ยววันหลังเขาจะมาอีกค่ะ
ไปที่สาม
อ่า
เด่นที่สามพี่น้องเด่นสามครับ เด่นสามตัวรองมาดูครับมันลุ้นอีกทีครับพี่น้อง
ค่ะ
เฮ็ดกันสดๆพี่น้องเฮ็ดกันสดๆให้เห็นเห็นเลยพี่น้อง
ค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งเลยค่ะ อ่าบ่สู้ปานใดดอกค่ะเพราะว่ามันผิดกฎเขา <laughs> ค่ะหาบ่ได้ลอตเตอรี่ก็หาบ่ได้
อ่า
แอดหาลอตเตอรี่ได้แค่เก้าเพราะว่าเก้าแอดมันไปล่างแอดก็บอกว่าเก้าของแอดมันไปล่างอ่า
อ่า
แอดก็เลยสำรองไว้ที่เก้าค่ะก็ไปที่ เก้าหนึ่ง
อ่า
อ่าเก้าสาม
อ่า
อ่าเก้าหนึ่งเก้าสามแล้วก็เก้าอย่างอีกอ่ะแล้วก็หนึ่งสี่
อ่า
อ่าแล้วก็ หกสองแล้วก็หกสามค่ะ
อ่า
มันจะเป็นที่หกเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งเก้าหกค่ะของแอด
อ่า
ส่วน เด่นล่างค่ะ อ่าแอดก็ซื้อนี่แหละค่ะเด่นล่างไปที่เก้าศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหกค่ะท่านผู้ชม อันนี้มาเต็มค่ะท่านผู้ชมอันนี้มาเต็มค่ะ ส่วน เอาต่อเลยมาฮะเอาต่อเราอีกสองวันเขามาลง อีกรอบหนึ่งเนาะ
อ่า
ลงต่อเลยค่ะท่านผู้ชม
บ่ต้องว่าเลยครับพี่น้องบ่ต้องรอครับพี่น้อง
อ่า งวดหน้า บนค่ะ งวดหน้าบนค่ะท่านผู้ชม
เออ
YouTube ใช่ไหม
ยูทูบ
งวดหน้าเป็นบนค่ะ บนมาที่สามค่ะท่านผู้ชม
น่ะพี่น้องวนมาที่สามตีอ่ะ
สามตัวเดียวค่ะ
เออ
มาที่สามตัวเดียว อ่าคู่จับจะมี ห้าสามเก้าสามสองตัวค่ะท่านผู้ชม ห้าสาม เก้าสามค่ะ ปล่อยก่อนดังค่ะ
ปล่อยก่อนดังก่อน
ปล่อยก่อนดังค่ะ มาที่สาม
ปล่อยก่อนดังดิ
เน้นที่บน
อ๋อ
เน้นไปที่บนห้าสามเก้าสามค่ะท่านผู้ชม
อ่า
ปล่อยก่อนค่ะ
ไล่ติงตองติงตองมาสนั่นแหละพี่น้องวันนี้
ค่ะ <laughs> โอ้ย
ส่งลงไล่เด้อพี่แอดส่งลงไล่พี่น้องชุดสวนสวนกระแส
อ่า ค่ะ เอ่อจังใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งนะค่ะเด้อเพราะว่าแอดปล่อยปล่อยไปต่อค่ะเพราะว่าอีกสองวันเดี๋ยวแอดมาลงเป็นทางการให้ค่ะท่านผู้ชม